สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันปริยพัฒน์กลายศิลป์หรือนิกกี้คนบ้าขายปุ๋ยนะคะ วันนี้ มีความตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะคะว่าใกล้เทศกาลทานเจแล้วกี้ต้องการมีอาหารไว้รับประทานช่วงนั้น ดังนั้นการทำให้ครอบครัวเราเนี่ยมีดอกเห็ดไว้รับประทานกี้ก็เลยนะคะมีแรงบันดาลใจว่าต้องทำต้องเพาะเห็ดนะคะ เห็ดนางฟ้าภูฐานดำนะคะไว้ทานในบ้านกันนะคะโดยที่อาศัยวัสดุในบ้านเนี่ยนะคะคือก็จะมีราวตากผ้าเก่าเนี่ยเอามาดัดแปลงดังนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นว่าเพาะเห็ดบนราวตากผ้านะคะค่ะอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะราวตากผ้าที่สำคัญที่สุดก็คือก้อนเชื้อเห็ดคุณภาพนะคะมาเปิดดอกนะคะแล้วก็กี้ไม่ได้มีเยอะมีแค่สิบก้อนนะคะค่ะแล้วก็สิ่งที่เราสำคัญเป็นพิเศษนะคะก็คือเรื่องความสะอาดเราจะต้องใช้ ช้อนนะคะในการที่จะเขี่ยหน้าก้อนเนี่ยทำความสะอาดเขาทุกครั้งนะคะแล้วก็ สำหรับบ้านเรานะคะเรามีของดีก็คือไวน์สีอาหารเสริมพืชและไวน์ซีนาโนพลัสเนี่ยนะคะใช้บำรุงก้อนเห็ดนะคะให้ออกดอกดกเก็บนานนะคะดอกอวบอิ่มนะคะดอกใหญ่นะคะก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเลยนะคะว่ากี้จะต้องมีอะไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญหัวใจเลยเทอร์โมมิเตอร์ที่จะช่วยทำให้เรารู้ว่าอุณหภูมิที่เห็ดชอบออกนั้นคือประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ ต้องมีไว้ควบคุมให้เขาด้วยนะคะตรงนี้สำคัญหัวใจเลยนะคะเพราะว่าการเพาะเห็ดนะคะยิ่งกว่าทารกอีกค่ะนะคะค่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยววันนี้กี้ก็จะลอง อ่านำเสนอง่ายๆเลยนะคะค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ ค่ะหัวใจสำคัญของการเพาะเห็ดนะคะต้องสะอาด เช็ด ด้วยแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้ว เราก็เขี่ยหน้าก้อนเลยนะคะ เขี่ยเม็ดข้าวฟ่างออกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เขามีอยู่นะคะเพื่อเปิดหน้าก้อนนะคะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะให้น้ำตามปกติได้เลยนะคะนี่คือการเริ่มต้นการเพาะเห็ด ในทุกโรงเรือนนะคะจะทำเหมือนเหมือนกันนะคะ เน้นความสะอาดปลอดภัยนะคะค่ะใช้อะไรก็ต้องไม่ใช้สารเคมีอันตรายเพราะเรารับประทานทันทีนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะกี้จะขอแกะแค่นี้ก่อนนะคะอ่า ค่ะ ที่เหลือเราเดี๋ยวก็จะทำเพิ่มนะคะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นปกติเนี่ยเราก็จะให้น้ำได้เลยนะคะตรงนี้กี้ก็เตรียมผ้าชื้นๆเนี่ยมาห่มเขานะคะนะมาราดรดเขาแล้วก็มาห่มเขาให้เพื่อรักษาความชื้น เสร็จแล้วกี้ก็จะมีอาหารเสริมพืชนะคะที่เตรียมไว้แล้วนะคะใช้อัตราปกติเนี่ยนะคะ หนึ่งแคปซูลต่อน้ำสี่สิบลิตรนะคะสำหรับเห็ด สองหมื่น ก้อนนะคะ แล้วก็นาโนพัทเนี่ย สองซีซีนะคะ ทุกครั้งที่ท่านที่มาอุดหนุนที่คลังเราเนี่ยนะคะ เราก็จะแถมสลิงไว้ตวงเพราะต้องเป๊ะและชัดเจนถูกต้องเท่านั้นนะคะ ค่ะ การฉีดพ่นก็ไม่ยากค่ะ หลังจากที่เราปั๊ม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 นะคะ ได้มีการปรับทดสอบนิดนึงให้เป็นหัวหมอกนะคะ
เอาไปผสมน้ำสี่สิบลิตรก่อนใช่ไหมแล้วแบ่งมาใส่เท่านี้
แล้วก็ฉีด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราก็
ไม่ใช่เอาใส่ตรงนี้หนึ่งแคปซูลเลยนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็ฉีดพ่นเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ ปื๊ด เสร็จแล้ว ก้อนอื่นที่ยังไม่ได้เปิดก็ไม่เป็นไร ก็คือทำให้ดูตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ห่มผ้าเลย แบบนี้ แต่ก้อนอื่นที่จะทำให้เหมือนเหมือนกันนะคะ นี่ทำให้ดูก่อนว่าประมาณนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการที่เราจะเพาะเห็ดไว้รับประทานในบ้านนะคะ ช่วงเทศกาลนี้ขอให้ทุกท่านได้อิ่มบุญกันทุกท่านนะคะ
แล้วเวลาให้น้ำให้ยังไง
ให้น้ำทุกผ้า นี่ค่ะ พยายามอย่าให้เข้าหน้าก้อน เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้หวังว่าการ สาธิตวิธีการเพาะเห็ด บนราวตากผ้าของนิกกี้จะมีประโยชน์กับท่านเกษตรกรและเพื่อนบ้านกันไม่มากก็น้อยนะคะ สนใจติชมได้เพิ่มเติมที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า สี่ เก้า แปด เก้า และ ศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง แปด หก ค่ะ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พิคเนตพลาซ่า ดอท คอม นะคะ ค่ะ ค่ะ อ่า กี้ก็จะดีมอนให้ดูเลยนะ ใช้ตัวนาโนพัทน้ำ สองซีซี ดึงมาเลยนะ ต้องเป๊ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ สองซีซี ใส่ลงไป นะ ปรับสภาพน้ำ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยอาหารเสริมพืช วาย ซี Capsule Nano นะคะ ก้อนเล็กเม็ดเล็กๆสีเขียวๆมีอักษร วาย ซี Nano เท่านั้นนะคะ ของจริงของแท้ เทลงไปค่ะ ตามเลยเป็นผง สีดำ โอ้ ดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ของแท้ต้องอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เขย่าให้เข้ากัน นะ วิ่งไปข้างล่างแล้ว นี่น้ำฝนเลยนะเนี่ย เช็ค ครับ นี่คือเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ตวง ทุกครั้งที่กี้จะใช้ ถ้าเป็นสลิงหนึ่งหนึ่งเนี้ย กี้ก็จะตวง สิบสอง ซีซี โดยประมาณ นะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ สิบสอง ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ อ่า โอเคนะคะ เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ลองดูนะคะ เยี่ยม Yes I can.
ยืนตรงนั้นยืนแค่ตรงนั้น
Yes I can.